สวัสดีครับสำหรับ SBITO Brief ประจำวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม วันนี้ก็มีประเด็นในประเทศ 2 ประเด็น ประเด็นต่างประเทศ 1 ประเด็นนะครับ มาเริ่มที่ประเด็นในประเทศก่อนนะครับ ประเด็นในประเทศประเด็นแรกเนี่ยก็คือรฟม.นะครับเปิดเผยว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกก็คือช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีเนี่ย ที่เขาบอกว่าเขาเปิดประมูลซองเนี่ยในช่วงต้นเดือนนี้นะครับมูลค่าเนี่ยทั้งหมดประมาณสัก 1.4 แสนล้านบาทก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่นะครับ จริงๆก็ถือว่า delay นะครับตอนแรกก็คาดว่าจะมีการประมูลในช่วงประมาณครึ่งปีแรกแต่ว่าก็ delay มาช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นโปรเจกต์ที่มาของโครงการภาครัฐ เขาก็มาอัปเดตว่ามีผู้ยื่นเข้ามาประมูลเนี่ยยื่นซองมาประมูลเนี่ย4รายนะครับก็คือ BEM BTS BTSC BTSC นี่จะเป็นบริษัทในกลุ่ม BTS แล้วก็รายที่4ก็คือ Stecon นะครับ นักลงทุนจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มี CK นะครับก็เป็นที่ ประหลาดใจเหมือนกันที่ไม่มี CK โดยโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็คาดว่า ทุกอย่างเนี่ยจะรู้ผลจริงๆจะเซ็นสัญญาลงทุนได้เนี่ยก็ภายในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นบวกนะครับที่จะมีโครงการภาครัฐเนี่ยมาเสร็จสิ้นสักที นะครับ ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นบวกต่อผู้ที่ชนะการประมูลแต่ว่าเรามองว่า คนที่จะได้ประโยชน์คือคนทำเสาเข็มนะครับไม่ว่าใครจะชนะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานก็เป็นประเด็นบวกต่อไพลอนแล้วก็ซีโก้ซึ่ง2ตัวนี้เราก็เชียร์มาสักพักในช่วง Morning Brief นะครับเพราะเรามองว่ามันมีธีมการลงทุนของมันอยู่ ประเด็นที่2ในประเทศก็คือนายสุวิทย์เมสินทรี นะครับเขาเป็นรัฐมนตรี กระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยเขาเปิดเผยว่าการทดสอบวัคซีนโควิด -19 ของประเทศไทยนะครับ ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับเห็นผลที่ดีโดยเขาทดสอบในลิงเนี่ยก็ ลิงก็มีภูมิคุ้มกันในระดับสูงทั้งนี้เนี่ยเขาก็จะมาทดสอบในมนุษย์ต่อซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มเข็มแรกได้ในเดือนธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ ประเด็นนี้ก็ถือเป็น ประเด็นที่ลดความกังวลนะครับต่อของประชาชนในการใช้ชีวิตแล้วก็ต่อภาพเศรษฐกิจด้วย ซึ่งข่าวนี้ก็บูมเบิร์กก็เอาไปลงนะครับเท่าที่ผมดูก็คือข่าวทางบูมเบิร์กข่าวต่างประเทศเนี่ยก็เอาไปลงว่าประเทศไทยก็มีการพัฒนาวัคซีนซึ่งก็มีผลตอบรับที่ดี ส่วนประเด็นต่างประเทศก็จะอัปเดตดัชนีดาวโจนส์นะครับก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีดาวโจนส์ก็เพิ่มขึ้น 369.1 1.4% มาปิดที่ 26,075 จุด หนุนจากข่าวความคืบหน้าของบริษัทที่ชื่อว่าจินลิตไซเอนซ์ คือเขาเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับเกี่ยวกับยารักษาโรคโควิด -19 ซึ่งก็มีปัจจัยเชิงบวกของวัคซีนนะครับก็มีหลายบริษัทก่อนหน้านี้ก็พูดถึง Novavax อันนี้ก็มาพูดถึงจินลิตนะครับ แล้วก็ประเด็นนี้ก็ยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกต่อดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ในช่วงเช้านี้นะครับตอนที่ผมเขียน research นี้เนี่ยก็บวกอยู่ประมาณ100จุดนี่ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เปิดดูก็130กว่าจุดนะครับก็ประมาณ 0.4 ถึง 0.5% ก็ ถือเป็นโมเมนตัมที่บวกต่อเนื่องนะครับ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยเราก็คาดว่า SET Index เนี่ยจะ sideway นะครับยังไม่เลือกทิศทางที่ชัดเจนเพราะว่าก็คงต้องรอผลประกอบการไตรมาส 2 ก่อน คือยังไม่เลือกทิศทางชัดเจนเนี่ยคือจะเป็นขึ้นจะขึ้นหรือจะลงก็ได้นะครับแต่ว่ามันคงยังไม่ได้ขึ้นอย่างมีนัยยะหรือลงอย่างมีนัยยะครับบวกลบเป็นกรอบแคบบวกลบ20จุดผมมองว่าประมาณนั้น นะครับ เราก็แนะนำให้ลงทุนหุ้นที่กำไรไตรมาส 2ยังเติบโต year on year นะครับแล้วภาพทั้งปีก็ยังเติบโตหรือจะลงทุนในบริษัทที่ได้รับปัจจัยบวกจากโครงการภาครัฐก็ได้นะครับมันก็ขึ้นมาสักพักแล้วนะพวก Zipco Pylon นะครับแต่ว่า มันก็ยังมี sentiment เชิงบวกต่อ Stecon อะไรประมาณนี้นะครับ มาต่อที่ SBITO Top Pick Earning Preview นี่เป็น บท Research แรกที่เราจะมาพูดถึง Earning Preview การคาดการณ์กำไรไตรมาสที่2นะครับซึ่งผมก็จะเน้น ไปที่หุ้นที่เรา coverage ก่อนใน portfolio ของ SBITO ซึ่งค่อนข้าง outperform นะครับถ้านักลงทุนติดตามดูก็เห็นว่าส่วนใหญ่นี่ก็มีหลายตัวเหมือนกันที่บวกเกิน 20% นะครับในสภาวะตลาดอย่างนี้เนี่ยเราก็พยายามเลือกตัวที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าเราก็ performance ก็ค่อนข้างดีนะครับ SMPC นี่ถือเป็นตัวแรกเลยที่ผมเอาเข้ามาใน coverage แล้วผมก็ทำประมาณการอะไรที่ก็แนะนำมาตั้งแต่7บาท90สตางค์ฮะปัจจุบันมันก็9บาท55แล้วขึ้นมาก็ 20% นะครับแต่เป้าที่ผมให้ตั้งแต่ตอนที่ผมแนะนำ 7.9 บาทเนี่ยก็คือ 10.8 นะครับก็ยังมี upside อยู่ตั้ง 13% นะครับโดยกำไรไตรมาสที่2เนี่ยผมก็ forecast ผมคาดการณ์ว่ายังเติบโตนะครับ 10% year on year มาอยู่ที่150 บาทล้านบาทซึ่งจะหาหุ้นที่เติบโตในสถานการณ์นี้ก็ยากนะครับถามว่าแล้วเติบโตจากอะไรนะครับจริงๆมันเป็น sentiment เดิมกับ Q1 ที่ผมก็พูดลักษณะนี้นะครับก็คืออัตรากำลังการผลิตที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น นะครับ ทั้งปีเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าใน Q2 ผมก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1.7 ล้านใบ จาก 1.5 ล้านใบในงวดเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับเนื่องจาก sentiment ที่ลูกค้าทยอยกลับมาสั่งซื้อสินค้าถังแก๊ส LPG เนี่ยยังคงมีต่อเนื่องจากทั้งเรื่องค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเมื่อเทียบ year to date รวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 23.6% จากงวดเดียวกันของปีก่อนหน้าอยู่ที่ 23.2% นะครับก็คือกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้น นะครับเพราะอะไรกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นก็เพราะต้นทุนเหล็กเนี่ยหรือเป็น hot roll coil เนี่ย ใน Q2 ก็ลดลงมา 12% year on year ครับต้นทุนเหล็ก commodity ต่างๆน้ำมันอะไรพวกนี้มันลดลงหมดนะครับก็ถือเป็น ปัจจัยบวกต่อคนผลิตถังแก๊ส LPG นะครับ เราคาดการกำไรปี 63เนี่ยโตแรงที่ 39% ปีหน้าโต 20% แล้วก็ปี 65เนี่ยโต 7% จะเห็นได้ว่าปีนี้โตแรงสุดซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาที่เขาขึ้นมา 20% แล้วนะฮะจริงๆก็ ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ช่วงต้นที่ผมแนะนำละแต่ว่ามาถามว่ามันพอจะมีลงทุนได้ไหมมันยังมี gap ไหมก็มีนะฮะก็ยังมีอยู่ ก็ตามประมาณการคาดการณ์ถังแก๊ส LPG ที่เพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับลองไปดูที่ผมเขียนได้นะครับก็มาจากการทยอยกลับมาสั่งซื้อออเดอร์ของลูกค้านะครับเขาอะส่งออกส่วนใหญ่รายได้ของเขามาจากการส่งออกนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าถังแก๊ส LPG เนี่ยยิ่งคนอยู่บ้าน work from home อยู่อะไรมากขึ้นกิจกรรมในบ้านมากขึ้นเนี่ยมันเป็นบวกต่อสถานการณ์ต่อ ผลประกอบการเขาเป็นบวกต่อสถานการณ์โควิดอยู่แล้วนะครับคนก็ต้องสั่งถังแก๊ส LPG มาใช้อยู่แล้วนะครับ เป้าหมายเราก็ยังให้เหมือนเดิมปีนี้นะครับ10บาท80สตางค์ก็ยังมี upside ราว 13% ถ้าปีหน้าเนี่ยก็คงจะขึ้นอีกแต่ก็คงขึ้นไม่เยอะนะครับเพราะว่าปีนี้ผมมองว่ากำไรมันโตเยอะปีหน้าโตเลย 20% ก็ยังขึ้นนะครับแต่ว่าก็เราก็ใช้ปีนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตปีหน้าให้ฟังนะครับเงินปันผลตอบแทนเนี่ยปัจจุบันก็ถ้าคิดที่ dividend yield 60% ก็ยังอยู่ที่ 6.2% ต่อปีนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะแต่ผมแนะนำจริงผมแนะนำแต่เกือบ 8% ต่อปีอะฮะตอนนี้ก็ลดลงมาเพราะว่าราคามันก็ขึ้นมาเยอะนะครับก็ยังไอ้นี่เป็นการ earning preview ให้ฟังคร่าวๆนะครับและอาทิตย์นี้ส่วนใหญ่เราก็จะมา earning preview หุ้นแต่ละตัวที่เรา coverage นะครับให้นักลงทุนฟัง นะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ